หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าฟิกเกอร์ที่เรารู้จักในทุกวันนี้มีประวัติที่น่าสนใจมาก วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสำรวจประวัติศาสตร์ของฟิกเกอร์ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ฟิกเกอร์ตัวแรกของโลกย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ฟิกเกอร์ตัวแรกของโลกที่ได้รับความนิยมคือ American Character Doll ผลิตโดยบริษัทในอเมริกา ซึ่งเป็นฟิกเกอร์ที่สามารถขยับแขนขาได้ทำให้เด็กๆสามารถเล่นได้เหมือนกับการแสดงบทบาทสมมุติ ฟิกเกอร์เหล่านี้กลายเป็นที่นิยมในช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองและถือเป็นจุดเริ่มต้นของฟิกเกอร์ที่พัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมใหญ่ในภายหลัง ฟิกเกอร์เหล่านี้สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของเด็กในยุคหลังสงคราม ที่ต้องการสิ่งที่สามารถใช้สร้างจินตนาการและเล่นได้จริง จากจุดนี้เองที่ฟิกเกอร์เริ่มกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการในตลาดฟิกเกอร์ จี ไอ Joe ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกสี่ จี ไอ Joe ฟิกเกอร์ขนาด สิบสอง นิ้วจาก Hasbro ก้าวเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฟิกเกอร์ตัวนี้ไม่เพียงแต่เป็นของเล่น แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของวัฒนธรรมและสังคมในยุคนั้น ด้วยการที่มีการออกแบบท่าทางได้หลายแบบ และมีความสมจริงมากขึ้น ฟิกเกอร์ จี ไอ Joe ถือเป็นต้นแบบของฟิกเกอร์ที่ได้รับการออกแบบให้มีขนาดใหญ่ และมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ช่วยให้การเล่นดูสมจริงยิ่งขึ้น ฟิกเกอร์ จี ไอ Joe เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมฟิกเกอร์ และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว จนทำให้กลายเป็นหนึ่งในฟิกเกอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ฟิกเกอร์ญี่ปุ่น การเริ่มต้นของการ์ตูน ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ฟิกเกอร์จากญี่ปุ่น เริ่มได้รับความนิยมในตลาดโลก โดยเฉพาะกับฟิกเกอร์จากการ์ตูน Astro Boy และ Tetsujin ยี่สิบแปด Go ที่ผลิตโดย Popy และ Bandai ฟิกเกอร์เหล่านี้เปิดประตูให้กับวงการการ์ตูนญี่ปุ่น และฟิกเกอร์ของเล่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตัวละครใน anime ฟิกเกอร์เหล่านี้เป็นฟิกเกอร์ที่มักจะถูกออกแบบให้มีท่าทางและสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ การนำฟิกเกอร์เหล่านี้ออกสู่ตลาดทำให้เกิดการสะสมตัวละครจากการ์ตูนญี่ปุ่น และเปิดทางให้กับฟิกเกอร์จากการ์ตูนและ anime ในภายหลัง ฟิกเกอร์ Transformer จุดเปลี่ยนวงการฟิกเกอร์ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ฟิกเกอร์ Transformer จากทาคาระและบันได ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการฟิกเกอร์ ด้วยการออกแบบให้ฟิกเกอร์แปลงร่างได้จากหุ่นยนต์เป็นยานพาหนะหรือสัตว์ ซึ่งไม่เคยมีฟิกเกอร์ประเภทนี้มาก่อน การแปลงร่างนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ฟังก์ชันเสริม แต่ได้กลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้ฟิกเกอร์ Transformer เป็นที่ชื่นชอบ และได้รับความนิยมสูงมากในตลาดโลก ฟิกเกอร์เหล่านี้ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และความสนุกในการเล่นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะผู้เล่นสามารถเปลี่ยนรูปร่างของฟิกเกอร์ได้ตามจินตนาการ นอกจากนี้ยังเป็นฟิกเกอร์ที่มีคุณภาพสูง พร้อมการออกแบบที่ทนทานและซับซ้อน ไม่เพียงแต่เป็นของเล่น ฟิกเกอร์ Transformer กลายเป็นไอคอนของยุคสมัยและยังคงเป็นที่นิยมจนถึงทุกวันนี้ ฟิกเกอร์ในปัจจุบัน Nendoroid และ Figma ในปัจจุบันฟิกเกอร์ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นอีกต่อไป แต่กลายเป็นสินค้าสะสมที่มีมูลค่าสูง ฟิกเกอร์จาก Good Smile Company อย่าง Nendoroid และ Figma เป็นตัวอย่างของฟิกเกอร์ที่ได้รับความนิยมในระดับโลก ฟิกเกอร์เหล่านี้มีรายละเอียดที่ลึกซึ้ง และมีความสามารถในการปรับท่าทางและการตกแต่งได้หลากหลาย การออกแบบฟิกเกอร์เหล่านี้เน้นไปทางที่ความสวยงามและการคำนึงถึงทุกรายละเอียด ทำให้ Nendoroid และ Figma กลายเป็นฟิกเกอร์ที่มีแฟนๆหลงรักและสะสม สุดท้ายนี้ฟิกเกอร์ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นที่เราเห็นตามบ้านเท่านั้น แต่มีวิวัฒนาการที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ถ้าคุณรักการสะสมฟิกเกอร์ หรืออยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับฟิกเกอร์ต่างๆ อย่าลืมแวะมาที่ PJFighterHobbyland นะครับ